โลตัสอยู่ซ้าย Kawasaki ก็จะอยู่ขวามือนะ เอารถไปเช็ค ระยะกันหน่อยแม่งมาทำถนนอะไรเอาตอนนี้วะ เละดิโห รถโคตรเละอะ
And it's cool, yeah, 'cause you know it's good, oh baby. We'll never get old.
เฮ้อ ตอนนี้เที่ยงเกือบบ่ายนะเที่ยง40โคตรร้อน เลขไมล์ตอนนี้นะ987กิโลเมตรแล้ว ก็คือ ถึงระยะ service แล้ว แน่นอนว่าคลิปนี้เอารถไป service 1,000 กิโลนะฮะ 1,000 กิโลแรกของ มัชชะ650หรือว่า Ninja 650นั่นเอง น้องมีชื่อนะน้องชื่อมัชชะนะมัชชะที่แบบเป็นชาเขียวชนิดหนึ่ง ก็เดี๋ยวไป service กันที่หาดใหญ่ตอนนี้ผมอยู่ สงขลา ขับไปประมาณ20กว่ากิโลก็ 1,000 กิโลพอดี คือส่วนตัวก็อยากรู้เหมือนกันว่าพอครบ 1,000 กิโลหรือถึงระยะ service ที่ตั้งไว้แล้วเนี่ย ตัวรถมันจะโชว์รูปอะไรบ้างแบบรูปประแจไหมหรือขึ้นเป็น อะไรเตือนว่าถึงระยะ service อยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันว่า มันจะขึ้นอะไรหรือเปล่าพอ 1,000 กิโลเป๊ะๆ แต่ว่าโคตรร้อนเลยอะตอนนี้ ร้อนนรกชิบหายแต่ก็ดีกว่าฝนตกอะนะ ไปเดี๋ยวออกเดินทางไป อำเภอหาดใหญ่ ตอนนี้ เข็มไมล์อยู่ที่ 997 กิโลเมตรนะ เลข ระยะทางรวม เหลืออีก 3 กิโล เดี๋ยวก็จะ 1,000 กิโลแล้ว ตอนนี้อยู่ห้าแยกน้ำกระจาย ร้านพี่เมย์อยู่ข้างหน้า แต่วันนี้เราจะไปหาดใหญ่นะ ไม่ได้แวะ 999 แล้ว อีกกิโลเดียวเท่านั้น 1,500 1,000 แล้ว พอ 1,000 มันจะมีคำว่า service กับเป็นรูปประแจขึ้นมานะดู เห็นไหม มันจะมีคำว่า service ตัวใหญ่ๆ กับประแจอันเล็กๆ อยู่ล่างโหมด ล่างปุ่ม Eco นะ คำว่า service หายไปแล้ว service จะขึ้นก็ตอน ถึงเลขกิโลที่เราตั้งแบบเป๊ะๆ เหมือนเมื่อกี้ 1,000 กิโลเมตรที่ตั้งไว้ก็คือ ขึ้นแค่1,000 กิโล พอ1,001 กิโลอ่ะ มันไม่ขึ้น มันจะขึ้นแค่รูปประแจอย่างเดียวคำว่า service จะหายไปนะ เพิ่งรู้นะเนี่ย ข้อมูลใหม่เลยนะ ผมมีอะไรจะบอกทุกคนนิดนึง ผมไม่เคยไปคาวาด้วยตัวคนเดียวโดยไม่ตั้ง GPS ครั้งนี้ครั้งแรก <laughs> แต่เท่าที่ดู GPS มา น่าจะไปถูกอยู่นะ ถูกแหละ ไม่น่าจะยาก ตรงนี้คือแยก ควนลังเหรอ น่าจะใช่นะแยกควนลังแล้วก็เลี้ยวซ้าย กล้องถ่ายอยู่ไหมถ่ายอยู่อ๋อนี่ไงปั๊มพีทีที่มาเติมน้ำมันอ่ะ นึกออกแล้ว ตอนออกรถมาเติมน้ำมันปั๊มพีทีเนี่ยเติม50 บาท <laughs> คือกลัวแบบจะไม่ชินน้ำหนักรถไง ก็เลยแบบเติมเบาๆไว้ก่อน เพราะว่าเอาไปขับ ในเมืองหาดใหญ่ตอนนั้นนะกลัวว่ามันจะ มีแบบมีผลนะกลัวน้ำหนักรถมันจะเยอะแล้วไม่ชิน ก็เลยเติม50 บาทเอาฤกษ์เอาชัยในน้ำมันถังแรกที่ออกรถ <laughs> ป้ายโลตัสข้างหน้า โลตัสอยู่ซ้าย kawasaki ก็จะอยู่ขวามือนะ นั่นไงเห็นป้ายแล้ว ในกล้องไม่เห็นหรอกในกล้องไม่เห็นหรอกในกล้องมันเป็นเลน super view เนี่ยขวามือเนี่ย kawasaki โอเคเดี๋ยวไปยูเทิร์นกันก่อน โอ้ test ช่วงล่าง test ช่วงล่าง Ninja 650กับลูกระนาดเมื่อกี้ เด้งเด้งหน่อยนะเพราะว่าขับมาไว <laughs> ยูเทิร์นอยู่นี่ ถ้าตรงไปไปออกไหนอ่ะ สะพานข้ามรางรถไฟปะคนหาดใหญ่บอกหน่อยผมไม่เคยไป หรืออาจจะเคยไปแต่ว่าลืมไปแล้ว โหถนนโคตรเรียบเลยทุย เป็นคลื่น โอเค ถึงศูนย์คาวาแล้วไหนวะ พอยังไม่ถึงข้างหน้าโหป้ายโคตรเยอะอ่านโคตรยากนี่ ปะเอารถไปเช็ค ระยะกันหน่อย จอดนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ไปแจ้งเขานะไปเดี๋ยวไปดู ว่าจะได้ถ่ายหรือเปล่าข้างใน เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เมื่อกี้ สวิต1,000 กิโลแรกใช้ตังค์ไปทั้งหมด 1,350 มีค่าน้ำมันเครื่อง200เอ้ย390 390 2กระป๋องคูณ2เป็น780บวกกับกองน้ำมันเครื่อง255เป็น1,035แล้วก็บวกกับประกัน15 บาทแล้วก็ค่าแรง300 1,350พอดี สรุป ยอดที่ต้องเสีย1,000 กิโลแรกกันอีกครั้งสำหรับ Ninja 650 ปี 2020 1,350 บาทนะครับ น้ำมันเครื่องเป็นของ Elf เบอร์ 50 สังเคราะห์แท้กระป๋องละ 390 2 กระป๋อง แล้วก็เหลือจริงๆมันเหลือ 200 มิลลิลิตร เพราะจริงๆมันใช้แค่ 1.8 แต่ผมไม่ได้เอากลับเพราะว่าไม่มีกระเป๋าใส่นะไม่อยากจะแขวนถุง แล้วก็กรองน้ำมันเครื่องนะฮะ255 บาท แหวนรองน้ำมันเครื่อง15 บาท แหวนรองน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง15 บาทแล้วก็ค่าแรง300นะ ก็1,355เอ้ย1,350 บาทพอดีเป๊ะ feel ที่รู้สึกได้ก็คือรู้สึกว่ารถมันลื่นกว่าเดิมทีเนี้ย ครบ1,000 กิโลแรกแล้วเนี่ย ซัดได้เต็มที่แล้วถูกปะ เพราะว่ามันเกินระยะ run-in มาแล้วอ่ะ สามารถซัดได้เต็มที่แล้วตอนเนี้ย เช็คอีกครั้งก็ 6,000 กิโลนะแต่ผมไม่รู้ว่า น้ำมันเครื่องมันจะอยู่ได้ถึง 6,000 หรือเปล่าแบบหมายความว่า มันจะเสื่อมจนรู้สึกว่าเข้าเกียร์แล้วแข็งก่อนหรือเปล่านะ ตอนนี้เข้าเกียร์แล้วนิ่มนะนิ่มกว่าตอนแรก ตอนแรกนี่เข้าเกียร์ดังปักปักปักเลยอะ แต่ตอนนี้นิ่มแล้ว ก็ต้องมาดูกันว่า เข้าเกียร์จะแข็งเมื่อตอนกี่กิโล หลังจากนี้นะแล้วก็ไม่รู้ว่า น้ำมันเครื่องจะหายหรือเปล่า แต่โดยปกติถ้ารถเครื่องฟิตฟิต firm firm อ่ะมันไม่ควรจะหายนะ แต่เดี๋ยวขับกลับหอกันดีกว่า แม่งมาทำถนนอะไรเอาตอนนี้วะ เละดิโอ้ รถโคตรเละอะ เละแน่ๆเละแน่ๆอากาศร้อนเดี๋ยวขอไป สัมผัสไอน้ำหน่อย สบายได้อยู่ได้อยู่สบายอยู่ <laughs> ไม่นึกไงว่ามันจะฉีดมาเปียกขนาดนี้ แต่คลายร้อนนะไม่เป็นไรคลายร้อน แวะร้านพี่เมย์หน่อยดีไหมวะอ๋อไม่ได้ดิเดี๋ยวยูเทิร์นอ๋อได้นี่หว่า แวะร้านพี่เมย์ล้างรถหน่อยดีกว่าตอนแรกว่าจะเข้าหอเลยแต่ว่าสภาพรถอย่างนี้ ล้างเลยดีกว่า แม้นเดี๋ยวมันจะติดเป็นคราบฝังลึกนะฮะ ล้างได้ก็ล้าง โอเค สรุปก็คือ ที่ลุยไอ้ตรงที่เขาทำถนนเมื่อกี้นะรถโคตรเละแล้วก็ต้องมาล้างร้านพี่เมย์นะ เละแบบ คราบมันฝังลึกจนบางจุดก็ขัดไม่ออกนะฮะ แต่นี่คือล้างแบบ ชั่วคราวไปก่อน เนี่ยยังมีรอยไอ้นี่อยู่เลย ยังล้างไม่หมดเลยแต่เอาแบบผ่านๆไปก่อนค่อยไป ว่ากันที่บ้านแล้วกัน อาจจะต้องส่งร้านล้างสักหน่อยเพราะคราบมันลึกมากอ่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้มัน เนี่ยมันเป็นคราบฝังลึกเลยอ่ะเนี่ยเห็นที่เครื่องปะ มันจะเป็นเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะมันจะเป็นเหมือนคราบดินที่แบบมันแน่นเลยอ่ะ ที่เห็นขาวๆนะฮะนั่นแหละใช่เลย เละเลยรถ เมื่อกี้แบบ ตอนไปเช็คระยะมาสภาพสวยๆพอออกมาปุ๊บเละเลย เวนแท้ สวย ไม่นึกว่ามันจะเละขนาดนี้ไงถ้ารู้ว่าเละขนาดนี้ หาทางอื่นดีกว่าไม่ต้องลุยนะ ก็ระวังกันด้วยนะสำหรับ ถนนที่เขาทำอ่ะ โคตรเละอ่ะนี่ถ้าเป็นรถสมมุติ เป็นตัวพันอย่างเงี้ยสมมุติเป็น HP4 อย่างเงี้ย แล้วมาลุยอ่ะ เละมีร้องอ่ะสมมุติเอาเฟอร์รารี่มาลุยเงี้ยร้องเลย มี HP4 นะฮะ แล้วก็ S 1000 ตัว Tricolor ปี 15 กับตัวนี้ปี 12 ที่ เป็นตาเหล่ตัวแรก อุ้ย นั่นแหละฮะ แล้วก็เมื่อกี้ Triumph อะไรนะ Speed Triple Street Triple Street Triple อันนี้ HP4 ประมาณนี้ล้างรถเสร็จแล้ว เดี๋ยวรถไปตากแดดหน่อย โอ้ย ไปล้างรถเสร็จเรียบร้อย ล้างรถเสร็จนานแล้วแหละแต่ว่ามัวแต่โม้อยู่กับพี่ๆเขา <laughs> ได้เวลากลับหอกันแล้วนะฮะ ก็คลิปนี้ service 1,000 กิโลเมตรแรกสรุปกันอีกครั้งหนึ่งค่าใช้จ่าย ทั้งหมด 1,350 บาท น้ำมันเครื่อง2กระป๋องกระป๋องละ390 บาท กรองน้ำมันเครื่อง255แหวนรองน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง15แล้วก็ค่าแรง300ทั้งหมดก็นั่นแหละ 1,350 ประมาณนี้นะ โชคดีหน่อยที่มันใช้น้ำมันเครื่องแค่ 1.8 ลิตรผมก็ยังสงสัยเลยนะ Ninja 650 เปลี่ยนกรองแล้วยังใช้น้ำมันเครื่อง 1.8 ลิตรอีกเหรอ ถ้าไม่เปลี่ยนกรองนี่ อาจจะใช้ 1.6 เองหรือเปล่า ไม่รู้สิ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ เอาไว้แค่นี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย